ที่ออคิดเนยสดรสเป็นหนึ่ง
แตร อย่างที่บอกค่ะวันนี้ทั้งวันจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือนะคะนอกจากจะไปชิมขันโตกแล้ววันนี้เราเข้าไปในตลาดมีหลายตลาดที่เชียงใหม่นะคะที่ตลาดที่นี่นะดิฉันก็เลยไปงัดเอาของมาให้ทายกันเล่นๆงัดเอากันมาเลยเรียกว่าแหมของแต่ละอย่างนั้นไม่น่าเชื่อเลยเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นบอกแหมพากันไปดูหน่อยสิ
งัดเลยเหรอครับ ครับ อ่าฮะ
ถ้าโอ้ทายถูกนะคะวางให้ถูกตำแหน่งตั้งแต่ถูกสุดไปจนถึงแพงสุดเรียงไป1 2 3 4 5โอ้รับไปเลย 100,000 บาทมอบให้ไปเลยเราไปดูกันว่าของที่อุตส่าห์งัดตามตลาดต่างๆทางเชียงใหม่นั้นเป็นอะไรบ้างอยู่ตรงนั้นค่ะที่นมตรามะลิขาวข้นหวานมัน
ครับ เชิญเลยครับ
สิ่งของเหล่านี้เป็นวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหารทั้งนั้นเลยทั้งหอมทั้งกลิ่นแปลกๆครึ่งกิโลเท่ากันนะคะเริ่มจากอันแรกค่ะถั่วเน่า
นี่ปริมาณเท่ากันหมดนะ 50 กรัมคือ ครึ่งกิโลเท่ากันหมดครับ
ถั่วเน่านั้นจากตลาดสันป่าข่อยนะคะเป็นอาหารหมักจากถั่วเหลืองลักษณะคล้ายนัตโตะของญี่ปุ่นนะคะเป็นเครื่องปรุงรสแทนกะปิมักใช้เติมในซุปผักหรือเขาก็นำมาห่อใบตองนะคะแล้วเอามาปิ้งกินกับข้าวเหนียว
ชิ้นที่สองนั่นเขาเรียกว่าเป็นแคบหมูดิบนะครับ
ค่ะ นี่เราเคยเห็นแต่แค่หมูสุกแล้วตอนดิบหน้าตามันเป็นอย่างนี้ก่อนทอด
จากตลาดสันทรายนะครับหนังหมูดิบนี่หมักกับซีอิ๊วนะครับนำไปทอดให้กรอบทานกับน้ำพริกรสชาติเค็มๆแล้วก็กรอบๆครับ
ขยับมานิดหนึ่งเขาเรียกว่าดอกงิ้วแห้งจากตลาดวโรรสเชียงใหม่นี่แหละนะคะเขาบอกว่าดอกงิ้วเนี่ยนำมาปรุงอาหารเขาเอามาทำเป็นน้ำเงี้ยวรับประทานทุกคนรู้จักนะคะน้ำเงี้ยวก็ทานกับขนมจีนนะคะเรียกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นเองโดยทั่วไปมักจะนิยมนำมาลวกเป็นผักแล้วก็จิ้มน้ำพริกหรือนำมาทำแกงส้มรสชาติจะหอมแล้วก็เข้มข้นขึ้นนี่แหละเขาเรียกว่าดอกงิ้วแห้ง
อ้าวมานี่เลยครับชิ้นที่สี่นี่เขาเรียกว่าเครื่องเทศมะแขวนจากตลาดต้นลำไยนะครับเป็นเครื่องเทศที่หายากมากมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษนิยมใส่ลาบแกงผักกาดแล้วก็แกงฟักนี่นิยมมากครับ
ลาบเหนือ ขยับมานิดนึงน้ำปู
โอ้โห
จากตลาดประตูเชียงใหม่เขาว่าแปรรูปมาจากปูนานะคะแล้วนำมาโขลกแล้วก็เพื่อนำน้ำปูนมาหมักเคี่ยวจนมีกลิ่นหอมแล้วก็ปรุงรสเอามาใส่แกงต่างๆอย่างเช่นใส่แกงหน่อไม้ใส่ตำส้มโอหรือใช้กินกับหน่อไม้ต้มอะไรพวกนี้เอาละค่ะตอนนี้ถึงคราวที่คุณโอจะต้องเลือกแล้วลองพินิจพิเคราะห์เลือกถูกสุดไปจนถึงแพงสุดนำไปวางให้ตรงตำแหน่งนะคะถ้าถูกทุกตำแหน่งแจ็คพอต100,000ไปเลยเชิญค่ะเอาอันไหนก่อนดีคะ คิดว่าอันไหน
น่าจะอันเนี้ย
ก็หยิบไปเลย
เลือกถั่วเน่าเน่าเป็นตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ
น้องโอวางตำแหน่งถูกสุด
ต่อมาค่ะน้องอู อันนั้นเป็นเครื่องเทศมะแขวนค่ะเลือกไปวางที่ตำแหน่งที่สอง
มะแขวน อ้าว
เลือกน้ำปูค่ะ
ครับ
เลือกน้ำปู
ไม่รู้ลองดู
เลือกแคบหมูดิบค่ะ
จะลงใจมากเลย
สุดท้ายนะคะ ก็จะต้องเป็นดอกงิ้วแห้ง เรียบร้อยแล้วค่ะวางตามตำแหน่งนะคะจะถูกหรือเปล่าถ้าเรียงให้ครบก็จะได้100,000นะคะแจ็คพอตก็จะแตกไปเลยโอ้คิดว่าเป็นไงคิดว่าเราเรียงถูกต้องนะ มั่นใจ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะ
มาดูถั่วเน่าก่อนนะครับว่า
เลือก ถั่วเน่า
ราคาเท่าไหร่นะครับ
ครึ่งกิโลนะครึ่งกิโล
นี่ครึ่งกิโลนะครับ
ถูกค่ะถูก
ถั่วเน่าราคาปุ๊บ
25 บาทโอ้ไม่น่าเชื่อเลย25 บาทเอาละสิเพราะงั้นเครื่องเทศมะแขวนต้องแพงกว่า
แพงกว่า
25 บาท
อ้าวเครื่องเทศ
ไม่รู้ว่าจะสลับตรงไหนเครื่องเทศมะแขวนต้องแพงกว่าค่ะ
มะแขวนนะครับเท่าไหร่ครับ
40 บาทดูน้ำปู
น้ำปู ที่มันดำปูปูอยู่นี่
ต้องแพงกว่า 40แพงกว่าแพงกว่า
ราคาเท่าไหร่ น้ำปู น้ำปูฟึบ
50 บาทแล้วค่ะ
ถ้าหากว่า ตำแหน่ง
แคบหมู
แคบหมูดิบ
แพงกว่าน้ำปู
แพงกว่าน้ำปูและถูกกว่าดอกงิ้ว คุณแจ็คพอตแตกเลยครับโอ
อ๋อมั่นใจแค่ไหนระหว่างดอกงิ้วกับแคบหมู
ก็ลองดูแต่หนูเชื่อว่าเขาบอกว่าอันนี้แพงอ่ะหนูก็ไม่รู้หนูก็
เขาเนี่ยใคร
ชื่อป้าพอ
ยายผ่องเมียน้อยเทพโพงามน่ะเหรอ
ไม่แต่การที่เราไปศึกษาความรู้นี่ก็ได้ประโยชน์นะเก็บไว้
ใช่คือหนูดันชอบทานแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้มันแพงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่แน่แคบหมูดิบซึ่งครึ่งกิโลก็ถือว่าเยอะก็อาจจะแพงกว่าอ่ะ
อ้าว
ลุ้นกันแคบหมูดิบต้องแพงกว่าน้ำปูค่ะต้องแพงกว่า50ค่ะแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า80 80ตอนนี้มันมีช่องว่าง
อันนี้สัก100นะคะ
มันมีช่องว่างระหว่าง50กับ80ก็ยังไงขออวยพรให้คุณโอ โชคดีก็แล้วกันนะคะถ้าน้องโอเปิดมาดอกงิ้วแห้งต้องแพงกว่า80เท่านั้นแจ็คพอตแตกไปเลย
ครับ
นะคะเปิดเองไหม เปิดเองไหม
ได้ค่ะ
นะ
ดอกงิ้วแห้งราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่แพงกว่า80 1 2 3
โอ้ยายผ่องยายผ่อง
ป้าอะไรเนี่ยป้าอะไร
ป้าผ่องป้าผ่องค่ะ
ป้าทองนี่แหมปากเรียกว่าเป็นสีจริงๆเลยบอกให้ไม่งั้นเราจะไม่รู้พี่ไม่รู้จริงว่าดอกงิ้วแพง
ใช่โชคดีที่ชอบกินน้ำเงี้ยวไงแล้วบอกเขาบอกว่าเนี่ยทำบุญบ้านนะอยากจะให้เขามาทำแต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาหาไอ้ดอกงิ้วอะไม่ได้
พี่ไม่รู้ เหรอ เอาละค่ะสรุปไว้ด้านโน้นเลยนะคะ
ครับมาทางนี้ดีกว่าโอ้โห
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะนมข้นหวานตรามะลิมอบเงินรางวัลแจ็คพอตให้100,000
ครับ
แหม วันนี้นะคะนอกจากเราจะได้สนุกสนานเกี่ยวกับการตอบคำถามแล้วเรายังได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่บางเรื่องเราไม่รู้นะคะในครัวเราวัตถุดิบที่นำมาทำอาหารอย่างวันนี้เรารู้จักถั่วเน่ารู้จักมะแขวนรู้จักดอกงิ้ว
ครับผม
ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เคยรู้อะ
เราได้แต่กินเราก็ไม่รู้วัตถุดิบก่อนนำมาทำให้ทานมันเป็นอย่างไร
เนาะ
และราคาก็ไม่แพงเลยนะครับหารับประทานกันได้สินค้าแต่ละอย่างที่ประจำเมืองของเราแต่ละภาคแต่ละมันมีของรับประทานแต่ละภาคไม่เหมือนกัน
ในเมืองไทยเรานี่แหละ ไม่เหมือนกัน
แต่ครัวตัวเอ้เรานำมาให้ท่านชมกันและชมรายการเราต้องขอตอกย้ำว่าเราดีใจชมรายการเราด้วยทานอาหารเย็นพร้อมครอบครัวมีความสุขเหลือเกินครับ
ก็ทานให้อร่อยแต่คนที่อร่อยและมีความสุขเหลือเกินน่าจะเป็นน้องโอ๋นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะน้องโอ๋ภัคจีราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ